สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสวนผักกันอีกคลิปครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาใส่ปุ๋ยพริกครับ ใส่ปุ๋ยพริกปลูกใหม่ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณสิบวันแล้วครับ คุณผู้ชมสังเกตดูถ้าเขาเริ่มผลิใบ แสดงว่ารากเขาก็จะเริ่มเดินครับ และเป็นการบ่งบอกว่าต้นเขาเริ่มแข็งแรงเริ่มติดใส่ปุ๋ยได้ครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตใบเก่าเขาครับ เขายื่นไปไกลแค่ไหน นั่นเป็นระยะที่เราต้องพรวนดินและใส่ปุ๋ยครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องใส่ระยะใต้ใบ คำตอบก็คือว่าใส่เพื่อล่อให้รากเขาเดินได้ไกลครับ สรุปก็คือว่าถ้ารากเขาเดินเร็วและเดินไกลได้แค่ไหน พริกของเราก็จะเจริญเติบโตได้เร็วแค่นั้นครับ ปริมาณการใส่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกกับปุ๋ยหมักจะเริ่มต้นที่หนึ่งกรัมต่อหนึ่งต้นครับ โดยจะเพิ่มปริมาณการใส่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ จากหนึ่งกรัมเป็นหนึ่งกรัมครึ่ง จากหนึ่งกรัมครึ่งเป็นสองกรัมขึ้นไปเรื่อยๆครับ และระยะการใส่จะอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยยูเรียจะเริ่มต้นใส่อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งต้นครับ โดยจะเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันครับ จากหนึ่งช้อนชาเป็นหนึ่งช้อนชาครึ่ง จากหนึ่งช้อนชาครึ่งเป็นสองช้อนชา โดยระยะเวลาการใส่ก็เช่นเดียวกันครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง นี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เม็ดครับ ใส่ทีละนิดเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆครับ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดไม่ต้องการใส่ปุ๋ยเคมี ก็ใส่เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ได้ครับ ที่แอดใส่อยู่นี้จะเป็นปุ๋ยหมักครับคุณผู้ชม แนะนำว่าถ้าใส่ปุ๋ยเคมี ควรมีปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักใส่ร่วมด้วยครับ พริกระยะแรกระยะตั้งแต่หนึ่งเดือนถึงสามเดือน ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีควรเป็นสูตรหน้าสูงครับ ไนโตรเจนสูง หรือว่าจะใช้เป็นยูเรียก็ได้ครับ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดไม่ต้องการใส่ปุ๋ยเคมี ก็ใส่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ได้เช่นกันครับ ใส่เพื่อเร่งใบเร่งลำต้นเร่งการเจริญเติบโต หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเอสวนผักด้วยครับ สุดท้ายนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ